สวัสดีครับนักเรียนทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับสู่รายการ Aksorn on Learn นะครับผมอ่ะนะฮะอักษรอักษร <laughs> รายการอักษร on learn นะครับก็คือรายการที่หนูจะได้เรียนภาษาอังกฤษกับครูเปียกในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับป .สาม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อนะครับเด็กๆครับเราเปลี่ยนเทปแล้วแต่เรายังใช้หนังสือเล่มเดิมนะครับหนังสือที่เขียนว่า Smile นะครับ Smile นะครับ ของป .สาม นะครับคุณครูที่อยู่ในห้องรบกวนเช็คนักเรียนด้วยนะครับว่าตอนนี้มี ทุกคนมีหนังสืออยู่บนโต๊ะหรือยังนะครับมีแล้วเนาะมีแล้วเนาะนะครับเด็กๆสำรวจตัวเองสิลูกว่ามีหนังสือหรือยังมีอุปกรณ์เครื่องเขียนครบหรือยังนะครับหนูต้องพร้อมก่อนถึงจะเรียนได้นะครับ นะอ่ะสำรวจตัวเองไประหว่างนี้เดี๋ยวครูเมาส์ให้ฟังนะครับว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนคำศัพท์ชุดใหม่กันนะครับ ครั้งที่ก่อนๆนี้นะครับเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องประเทศไปใช่ไหมลูกนะครับประเทศจีนภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าอะไรนะ China China ประเทศไทยเนี่ยแหละประเทศไทยอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า Thailand Thailand นะครับประเทศ อินเดียอินเดียไหนลองใส่สำเนียงภาษาใส่สำเนียงภาษาอังกฤษของประเทศอินเดียจะได้เป็นคำว่า India India ใช่ไหมนะครับเนี่ยนี่สินี่คือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ชีวิตประจำวันเออนะครับชีวิตประจำวันเราจะเรียนคำศัพท์กันว่าเอ๊ะเด็กๆครับแต่ละช่วงของวันเนี่ยเราทำอะไรบ้างเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงโอเคไหมนะครับอย่างสมมุติว่าทานทานข้าวอย่างเงี้ยกินข้าวทานข้าวอย่างเงี้ยนะครับหนูจะไปพูดกับชาวต่างชาติว่า eat rice eat rice ไม่ได้ eat คือกิน rice คือข้าว eat rice eat rice เนี่ยฝรั่งงงงงเต็กเลยคืออะไรนะครับเขาจะมีคำศัพท์ของเขาใช่ไหมนะครับอาบน้ำอย่างเงี้ยอาบน้ำหนูจะมา water water <laughs> water water น้ำน้ำอย่างเงี้ยฝรั่งงงเอ๊ะอะไรนะฝรั่งไม่เคยรู้จักศัพท์ตัวคือฝรั่งรู้จักคำว่า water แปลว่าอะไรแต่ว่า water water แล้วหนูทำอย่างเงี้ยฝรั่งงงปะฝรั่งเขาไม่มีตุ่มอ่างอาบน้ำอย่างเราใช่ไหมนะฮะเออเราใช้คำว่าอะไรนะครับเราจะได้เรียนศัพท์พวกนี้กันนะนะครับอุปกรณ์เครื่องเขียนพร้อมสมุดพร้อมใจพร้อมหูพร้อมลูกไปเราไปเริ่มกันเลยวู้ เด็กๆครับอ่ะวันนี้เราจะเรียนศัพท์เกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวชวนเมาส์กันก่อนยังไม่ต้องเรียนเนาะชวนเมาส์กันก่อนว่าเด็กๆประจำวันชีวิตประจำวันก็คืออะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆใช่ไหมลูกนะครับเราทำอะไรบ้างตื่นนอนมาเออเราต้องตื่นนอนก่อนจริงไหมนะครับต้องตื่นนอนก่อนตื่นนอนเสร็จปุ๊บเราก็ส่วนใหญ่เราทำอะไรลูกอาบน้ำ หรือไม่อาบน้ำลูกไม่ได้นะครับต้องอาบน้ำนะลูกประเทศไทยเป็นประเทศร้อนนะลูกนะเหงื่อออกนะฮะมันจะเหม็นนะลูกต้องอาบน้ำก่อนนะครับตื่นนอนมาส่วนใหญ่ก็จะอาบน้ำก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วเราก็จะทานข้าวเช้าใช่ไหมลูกนะครับทานข้าวเช้าทานเสร็จปุ๊บนะครับหนูก็ต้องไปโรงเรียนใช่ปะนะครับไปโรงเรียนแล้วก็เรียนหนังสือเรียนเรียนเรียนพอถึงช่วงเที่ยงก็ทำไมลูกทานข้าวอีกรอบหนึ่งนะฮะทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเราก็เรียนเรียนเรียนแล้วเราก็กลับบ้านกลับบ้านเสร็จปุ๊บถึงบ้านนะครับเราก็ต้องอาบน้ำก่อนอีกหนึ่งทีใช่ไหมเราไม่ควรมาถึงปุ๊บแล้วก็หมักหมมแล้วก็นอนเลยไม่ได้ลูกหนูสกปรกมาทั้งวันนะครับอาบน้ำเสร็จปุ๊บล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็ทานข้าวนะครับทานข้าวเย็นทำการบ้านนะครับแล้วหนูอาจจะรีแลกซ์ด้วยการเล่นเกม ซะหน่อยจริงไหมนะครับเล่นเกมดูโทรทัศน์นะครับคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยเข้านอนนี่ก็คือชีวิตประจำวันนะครับชีวิตแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ไม่เหมือนกันนะครับอย่างทานข้าวเนี่ยข้าวเช้าก็มีคำหนึ่งนะครับข้าวกลางวันก็มีคำหนึ่งใช่ไหมนะครับข้าวเย็นก็มีคำหนึ่งอย่างเงี้ยเข้านอนใช้คำว่าอะไรนะครับไปโรงเรียนใช้คำว่าอะไรเนี่ยนะครับจะมีคำศัพท์เฉพาะของเขานะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนศัพท์ตระกูลนี้กันนะครับ เด็กๆครับเวลาเรียนภาษาอังกฤษนะฮะครูพูดเสมอว่าตาดูไปด้วยหู ฟังไปด้วยปากอ่านออกเสียงตามไปด้วยขณะที่ตาดูเอานิ้วไล่ตามนะลูกนะนะครับใช้ประสาทสัมผัสให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วหนูจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันสมุดพร้อมนะเครื่องเขียนพร้อมนะลูกนะครับวันนี้เราใช้หนังสือ Smile นะครับหน้าแปดลูกนะครับหนังสือ Smile หน้าแปดนะครับพร้อมนะนะหน้าแปดลูกหน้าแปดพร้อมยังพร้อมยังให้เวลาห้าวินาทีห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ศูนย์หน้าแปดนะครับทุกคนเปิดไปหน้าแปดวันนี้เราจะใช้หน้าแปดกันนะครับเตรียมตัวให้พร้อมลูก ไป Hello พร้อมยัง พร้อมนะนะครับเราอยู่หน้าอะไรแล้วลูก หน้าแปดนะครับ turn to page eight turn to page eight นะครับคำว่าหน้าหน้าแบบหน้าหนังสือเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า page นะครับ page page eight นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแปดเด้อนะครับหน้าแปดพอหนูเปิดไปหน้าแปดปุ๊บหนูก็จะเจอคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับเจอคำศัพท์ต่อไปนี้นะนะครับอ่ะหนูก็จะเห็นว่านะครับเขาให้เป็นรูปนะฮะรูปเอ่อ กิจวัตรประจำวันต่างๆ ใช่ไหมลูกนะครับ กิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับ หน้าที่ของหนูคือนะครับลองดูรูปแต่ละรูปก่อนว่าเขาทำอะไรนะครับเขาทำอะไรครูจะยังไม่อ่านออกเสียงเออเราจะดูภาพกันก่อนนะครับ พอเราดูภาพเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะมาฟังนะครับแล้วค่อยอ่านออกเสียงตามโอเคนะนะครับ ดูจากรูปก่อนว่าเขามีอะไร รูปแรกนะครับ รูปแรกซูมบุชซูมแตกเชียวนะฮะอ่ะรูปแรกนะครับตื่นนอนใช่ไหมตื่นนอนสดใสเช้าใช่ไหมลูกนะฮะนอนตั้งแต่สี่ทุ่มใช่ไหมตื่นหกโมงเช้าครบแปดชั่วโมงพอดีนะครับสุขภาพดีลูกตื่นมาสดชื่นบิดซะหน่อยอ่าเก็บที่นอนนะครับเก็บที่นอน <laughs> แล้วก็ตื่นนอนด้วยความสดใสนั่นเองนะครับ รูปที่สองรูปแรกตื่นนอนใช่ไหมรูปที่สองนะครับตื่นเสร็จปุ๊บนะฮะต้องอาบน้ำอาบน้ำอะไรแหละนะฮะเพียงแต่ว่าในคำศัพท์เนี่ยนะครับในคำศัพท์เนี่ยเขาจะเอ่อ ข้ามคำว่าอาบน้ำไปแล้วไปทานข้าวก่อนนะฮะข้าวก่อนทานข้าวเนี่ยนะครับก็จะใช้ตัวนี้ใช่ไหมตื่นนอนเสร็จทานข้าวเช้านะครับทานข้าวเช้าทานข้าวเช้าเสร็จปุ๊บนะฮะเขาอาบน้ำนะลูกเขาอาบน้ำนะครูยืนยันแต่ว่าเพียงแต่ว่าคำศัพท์เขาไม่ได้สอนเขาว่าอาบน้ำนั่นเองเขาไปสอนเขาว่าทานข้าวเลยหนูอย่าหนูต้องอาบน้ำนะลูกหนูหนูสัญญากับครูนะครับว่า <laughs> เป็นหนูฝึกอาบน้ำไว้ตั้งแต่เด็กนะครับจะได้ติดเป็นนิสัยอันที่สามนะครับ ทานข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียนนะครับไปโรงเรียนกันอ่าขึ้นรถโรงเรียนไปใช่ไหมรถโรงเรียนฝรั่งเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับนั่งไปโรงเรียนกัน นะครับตึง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 พอเรียนเสร็จใช่ไหมลูกเรียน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 ทานข้าวเล่นกับเพื่อน blah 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 กลับบ้านนะครับแล้วก็กลับบ้านถูกไหมนะครับอ่ะครูลืมเขียนเป็นภาษาไทยกำกับไว้นะครับเอาเอาอันแรกก่อนนะครับอันแรกเอ่อ ตื่นนอนนะครับตื่นนอนอันแรกนะครับคือตื่นนอน ตื่นนอน นะ อันที่สองก็คือทานข้าวเช้านะครับครูเขียนตรงนี้นะครับทาน ข้าวเช้า นะครับทานข้าวเช้า อันที่สามก็คือไป โรงเรียนใช่ไหมลูกนะครับไป โรงเรียน อันที่สี่ลูกนะครับอันที่สี่คือครูจะยังไม่บอกคำศัพท์ใช่ไหมหนูดูภาษาไทยก่อนนะครับแล้วเราเดี๋ยวค่อยฟังจาก ชาวต่างชาติ go home คือทำไมนะกลับบ้านลูกนะครับกลับบ้าน กลับบ้าน go home นะครับกลับบ้านอันที่ห้านะครับ have dinner ก็คือทานข้าวเย็นใช่ไหมลูกนะครับ ทาน ข้าวเย็น ทานข้าวเย็น สุดท้ายนะครับ สุดท้ายลูก go to bed ก็คือเข้านอน อ่า นะครับ เข้านอนนะครับ ครูจะยังไม่บอกว่าแต่ละคำอ่านออกเสียงว่าอะไรอ่าล่ะแต่ทีนี้หนูต้องตั้งใจฟังนะครับ เพราะเดี๋ยวครูจะมีเสียงให้ฟังนะครับ มีเสียงให้ฟัง ตอนฟังครูจะทำเหมือนเดิมก็คืออะไร ก็คือจะเปิดให้ฟังสองรอบ รอบแรกฟังรวดเดียวก่อน ฟังรวดเดียวก่อน เอานิ้วจิ้มตามนะครับ ฟังรวดเดียวก่อน รอบที่ สอง ฟังปุ๊บ อ่านออกเสียงตาม ฟังปุ๊บ อ่านออกเสียงตาม รอบแรกยังไม่ต้องออกเสียงนะ ฟังให้คุ้นหูก่อน รอบ สอง ค่อยออกเสียงตาม โอเคนะครับ อ่ะ หน้า แปด นะครับ หน้า แปด นะ ตึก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 พร้อมยัง Are you ready? อย่าลืม Are you ready? Yes, yes. Are you ready? Yes, yes. อ่ะ พร้อมแล้ว พร้อมหู วอร์มหูลูก วอร์มหูนะครับ วอร์มหูนะ อ่ะ ไปนะ รอบแรกฟังรวดเดียวก่อน รอบ สอง ค่อยอ่านออกเสียงตาม three two one action.
Student's Book, Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen, point and repeat.
Get up.
ฟังก่อนฟัง
Have breakfast. Go to school. Go home. Have dinner. Go to bed.
ว้าวนี่ครับสำเนียงดีนะครับ รอบแรกผ่านไป รอบที่ สอง อย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งหลับ หยิบนิ้วขึ้นมาไล่ตามลูกไล่ตามครูจะพูดจากซ้ายไปขวานะครับ พูดจากตื่นนอนก่อน ตื่นนอนภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Student's Book, Unit one, Lesson two.
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ นี้
Exercise one. Listen, point and repeat.
Get up.
Get up นะครับ ตื่นนอน get up get up get up อ่านอ่านออกเสียงตามครูสิลูก get up get up เก่งมากนะครับ excellent excellent get up ก็คือตื่นนอนนะครับ ตื่นนอน ตื่นนอนบิดขี้เกียจซะหน่อยเสร็จแล้วลงมาทานข้าวเช้า ทานข้าวเช้าภาษาอังกฤษใช้สำนวนว่า
Have breakfast.
Have breakfast have breakfast นะครับ ทานข้าวเช้า have breakfast have breakfast ไหนอ่านออกเสียงตามครูหรือยัง ขออีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม have breakfast have breakfast เก่งมาก excellent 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 ต่อมากินข้าวเสร็จก็ทำไมลูก ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Go to school.
Go to school go to school นะครับ อ่านออกเสียงตามครูลูกหนึ่ง สอง สาม go to school go to school อีกรอบหนึ่ง go to school ไปโรงเรียนนั่นเอง go to school go to school นะครับ ไปโรงเรียนปุ๊บ เรียนเสร็จอย่างมีความสุขนะครับ ก็กลับมานะครับ กลับมาบ้านนะครับ กลับบ้านภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Go home.
Go home. Go home. พร้อมครูลูกหนึ่งสองสาม Go home. Go home. Go home. เก่งมากนะครับ Go home. Go home กลับบ้าน กลับบ้านเสร็จหิว กินข้าวเย็นนะครับ กินข้าวตอนเย็นใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Have dinner.
Have dinner. Have dinner นะครับผมทานข้าวเย็น อ่านออกเสียงตามครูลูก Have dinner. Have dinner. Have dinner. สุดยอด สุดท้ายลูกนะครับ เข้านอนภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Go to bed.
Go to bed. Go to bed อ่านออกเสียงตามครูลูก Go to bed. Go to bed เก่งมากนะครับ นั่นก็คือเข้านอนนะจ๊ะนะครับ ดีมากดีมากดีมาก สุดยอด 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 เออเวลาเราชมใครว่าสุดยอดพูดคำว่า excellent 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 นะครับ excellent ก็คือเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยนะครับผมดีมากดีมากจริงๆนะ เดี๋ยวครูเปิดให้ฟังอีกรอบดีกว่านะครับตั้งแต่ต้นจนจบแต่คราวนี้ให้หนูลากตามแล้วอ่านออกเสียงตามเทปไปเลยครูจะไม่หยุดเทปนะได้ยินปุ๊บอ่านออกเสียงตามเลยได้ยินปุ๊บอ่านออกเสียงตามเลยนะลูกนะครับ three two one action.
Student's Book, Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen, point and repeat.
Get up.
Get up.
Have breakfast.
Have breakfast.
Go to school.
Go to school.
Go home.
Go home.
Have dinner.
Have dinner.
Go to bed.
Go to bed. อ่า excellent ดีมากดีมากเด็กๆครับ สุดยอดเลยนะครับ นั่นก็คือคำศัพท์ที่เรากำลังจะเรียนกันวันนี้นั่นเองนะครับโอ้จำไม่ได้นะ ตื่นตื่นนอนภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรตื่นนอนไปโรงเรียน ทานข้าวเย็นต่างๆนะครับ ใช้คำว่าอะไร เด็กๆครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูเนี่ยนะครับจะมีเทปให้ฟังนะครับ หนูก็ฟังลูกนะครับ หนูก็ฟังนะครับ เสร็จแล้วก็ชี้นิ้วตามนะครับ แล้วก็อ่านออกเสียงตามให้หน่อยนะครับ ฟังนะครับ ชี้นิ้วตามแล้วก็อ่านออกเสียงตามนะครับ เดี๋ยวครูจะมีเทปให้ฟังเนาะนะครับ แต่ก่อนที่เทปจะฟังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเอางี้เราจะใช้วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดรวดเดียวก่อนเลยนะครับ เปิดรวดเดียวก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หนูยังไม่ต้องทำอะไร ฟังก่อน ฟังให้ได้สำเนียงก่อนว่าโอเคเขาพูดแบบนี้นะครับ รอบสองพอฟังเสร็จยาวปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามันจะค่อยๆอ่านกันทีละประโยคทีละประโยค โอเคไหมนะครับ ถ้าหนูอ่านออกเสียงทีเดียวหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะเอานะอีกรอบนะนะครับว่าเดี๋ยวครูจะเปิดทีเดียวก่อนรอบเดียวตืดเลยนะครับรอบนี้หนูแค่เอานิ้วไล่ๆตามก็พอยังไม่ต้องอ่านตามนะครับรอบสองค่อยอ่านตามทีละอันทีละอันโอเคนะนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะฟังฉะนั้นหนูวอร์มหูนะครับวอร์มหูพร้อมนะพร้อมนะนะครับอ่ะเตรียมตัวให้พร้อมครูจะเปิดแล้วลูกห้า สี่ สาม action
Students' Book, Unit one, Lesson two, Exercise two. Listen, point and say.
Number one.
I get up at six o'clock.
Number two.
I have breakfast at seven o'clock.
Number three.
I go to school at eight o'clock.
Number four.
I go home at four o'clock.
Number five.
I have dinner at six o'clock.
Number six.
I go to bed at nine o'clock.
เห็นไหมนะครับรอบนี้นะครับรอบแรกผ่านไปแล้วรอบสองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละประโยคนะครับว่าก็พูดว่าอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขอซูมตืดนะครับอ่ะพร้อมนะพร้อมนะอันนี้ทีละประโยคนะครับทีละประโยคพร้อมนะโอเค three two one action
Students' Book, Unit one, Lesson two, Exercise two. Listen, point and say.
Number one.
I get up at six o'clock.
โอเค I get up at six o'clock นะครับ I get up at six o'clock นะครับ get up ก็คือตื่นนอนใช่ไหมลูกนะครับตื่นนอน get up ก็คือตื่นนอน ตื่นนอนตอนกี่โมงลูก six o'clock six o'clock นะครับตอนหกโมงลูกนะครับตอนหกโมงเช็คซิว่าเขาพูดหกโมงจริงหรือเปล่าดูที่รูปนาฬิกานะครับดูที่รูปนาฬิกานะฮะเห็นไหมรูปนาฬิกาหนูเนี่ยนะครับก็บอกไว้ว่าตอนหกโมงเช้านั่นเองนะครับตื่นนอนตอนหกโมงเช้าเด็กๆครับหนูต้องการจะบอกว่ากี่โมงกี่โมงภาษาอังกฤษนะครับพูดคำว่า o'clock o'clock นะครับพูดคำว่า o'clock ใส่ลงไปนะครับกี่โมงหนูก็ใส่ลงไปสินะครับหกโมงเช้าหนูก็พูดว่า six o'clock นะครับ six o'clock นะครับเจ็ดโมงเช้าแล้วก็พูดว่า seven o'clock seven o'clock แบบนี้โอเคนะครับอ่ะมาอันที่สองเลยนะครับอันที่สองฟังก่อนนะครับฟังก่อนแล้วออกเสียงนะครับ three two one go
Number two.
I have breakfast at seven o'clock.
I have breakfast at seven o'clock นะครับ I have breakfast at seven o'clock นะครับทานข้าวเช้าตอนเจ็ดโมงเช้านั่นเองทานข้าวเช้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า have breakfast นะครับ have breakfast have breakfast นะครับตอนเช้านั่นเองตอนเจ็ดโมงเช้า seven o'clock seven o'clock นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเบอร์สามเขาพูดว่าอะไรนะ
Number three.
I go to school at eight o'clock.
I go to school at eight o'clock นะครับ เราจะไปโรงเรียนตอน แปดโมงเช้า ฉันไปโรงเรียนตอน แปดโมงเช้านะครับ ไปโรงเรียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า go to school go to school ถ้าออกเสียงตามชีวิตจะดีขึ้นลูก go to school go to school เก่งมากนะครับ ไปโรงเรียนใช้คำว่า go to school นะครับ go to school ตอน แปดโมงเช้าใช้คำว่า eight o'clock eight o'clock นะครับแปดโมงเช้านั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เบอร์สี่นะครับไปเบอร์สี่ลูก
Number four.
I go home at four o'clock.
I go home at four o'clock. I go home at four o'clock นะครับผมอ่ะ go home go home คือการกลับบ้านถูกไหมนะครับ กลับบ้านอ่ะขอออกเสียงพร้อมกูสิลูก go home go home นะครับ จะกลับบ้านตอนสี่โมงเย็นใช่ไหมนะฮะสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นคำว่าสี่ก็คือ four โมงใช้คำว่า o'clock o'clock ฉะนั้นสี่โมงเย็นก็คือ four o'clock four o'clock นะครับ ต่อมาเบอร์ห้าลูกนะครับ เบอร์ห้าด้านขวาล่างนะครับ
Number five.
I have dinner at six o'clock.
I have dinner at six o'clock. I have dinner at six o'clock นะครับ เด็กๆ tick tock tick tock have dinner คืออะไรนะลูก have dinner ก็คือทานอาหารเย็น ทานอาหารเย็นนะครับ ฉันทานอาหารเย็นตอนหกโมงเย็น เราก็พูดว่า I have dinner at six o'clock. I have dinner at six o'clock นะครับ six o'clock ก็คือหกโมงหกโมงตอนเย็นก็คือหกโมงเย็นใช่ปะนะครับเพราะทานอาหารเย็นเนาะ สุดท้ายนะครับเบอร์หกลูก พร้อมนะ
Number six.
I go to bed at nine o'clock.
I go to bed at nine o'clock. I go to bed at nine o'clock นะครับผมไปเข้านอนนะครับ เข้านอนตอนอ่าเก้าโมงเก้าโมงเอ๊ะเก้าโมงตอนพระอาทิตย์ตกไปแล้วนั้นก็คือกี่ทุ่มลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกสามทุ่มใช่ไหมนะครับ I go to bed นะครับ I go to bed นั่นเองนะครับ เราเข้านอนตอนสามทุ่มนะครับ go to bed คือเข้านอนนะลูกนะครับ go to bed คือเข้านอน ฉันเข้านอนตอนสามทุ่มนะครับ go to bed เอ่อออกเสียงคำนี้สิลูก go to bed go to bed นะครับ เข้านอนตอนสามทุ่มสามทุ่มใช้คำว่า nine o'clock nine o'clock เก่งมากนะครับสามทุ่มนะฮะเราเอ่อสามทุ่มเราไม่พูดว่า three o'clock three o'clock มันคือตีสามหรือไม่ก็บ่ายสามใช่ไหมนะฮะถ้าสามทุ่มตามหลักนาฬิกาจริงๆ เราพูดว่า nine o'clock นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ลืมเด้อนะครับก่อนจากกันเดี๋ยวเรามาทวนซะหน่อยนะครับทวนสักหน่อยก่อนจากกันนะครับนี่เด็กๆกิจวัตรประจำวันแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเราใช้อะไรบ้าง คำศัพท์สำคัญนะคือมันเป็นคำศัพท์ที่หนูใช้ในชีวิตประจำวันได้ฉะนั้นหนูจำเป็นจะต้องได้นะลูกนะนะครับตื่นนอนเช้ามาตื่นนอนหกโมงเจ็ดโมงเช้าตื่นนอนภาษาอังกฤษใช้คำว่า get up get up ลูก get up เห็นไหมลูก get up นะครับ get up ตื่นนอนเสร็จนะครับก็ทำไมลูกหลังจากอาบน้ำเสร็จทานข้าวเช้าทานข้าวเช้าภาษาอังกฤษใช้ have breakfast have breakfast นะครับ have breakfast ก็คือทานข้าวเช้าใช่ไหมลูกนะครับทานข้าวเช้า ทานข้าวเช้าเสร็จปุ๊บรถโรงเรียนมารับแล้วก็ไปโรงเรียนใช่ไหมไปโรงเรียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า go to school go to school go to school ไปโรงเรียน ไปเรียนเสร็จก็ทำไมลูกกลับบ้านสิลูกไม่นอนโรงเรียนเนาะกลับบ้านกลับบ้านใช้ go home go home go home นะครับกลับบ้านนะครับ go home กลับถึงบ้านปุ๊บหิวใช่ไหมหกโมงเย็นห้าโมงเย็นเริ่มหิวแล้วนะครับหนูก็บอกว่าทานข้าวเย็นทานข้าวเย็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า have dinner นะครับ have dinner นะสุดท้ายนะครับเข้านอนลูกเข้านอนหนูก็ go to bed go to bed go to bed นะครับอ่านออกเสียงหนึ่งรอบจะได้จำได้แม่นๆนะครับจะได้จำได้แม่นๆตื่นนอนภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไรหนึ่งสองสาม get up get up ยังมีคนมึนๆอยู่อ่านออกเสียงตามครูลูก get up get up excellent ต่อมาทานข้าวเช้า have breakfast have breakfast very good ต่อมานะครับไปโรงเรียน go to school go to school ดีมากนะครับกลับบ้านลูก go home go home ดีมากนะครับทานข้าวเย็นลูก have dinner have dinner สุดท้ายเข้านอน go to bed go to bed excellent ปรบมือให้ตัวเองหน่อยว้าวเยี่ยมเลยนะครับใครอ่านออกเสียงตามครูเนี่ยครูเชื่อว่าหนูจะเก่งภาษาอังกฤษในไม่ช้านี้แน่นอนเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็หมดแค่นี้แหละนะครับอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คำศัพท์เยอะแยะเลยนะฮะ บทนี้นะครับเราได้เรียนก่อนหน้านี้เราเรียนเป็นเรื่องธงชาติ ตอนนี้เราเรียนเป็นเรื่องชีวิตประจำวันพร้อมกับบอกเวลานะครับ เดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยเราจะเจาะลึกเรื่องการบอกเวลานะครับ ว่าเวลาแต่ละช่วงของวันเนี่ยพูดว่าอะไรได้บ้างนะครับ ผมวันนี้เนื้อหาหมดแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คิดถึงนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education